เรียนอาจารย์ที่เคารพทุกท่าน วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอ โครงงานวิทยาศาสตร์สิ่งประดิษฐ์ เรื่องไม้กวาดจากขวดพลาสติก ดิฉันนางสาวชฎาพา ขุนใหญ่
ดิฉัน นางสาวนิชาลี ชนูนันท์
และกระผมนายอภินันท์โชนิรัตน์
หัวข้อการนำเสนอนะคะ 1. ที่มาและความสำคัญ 2. วัตถุประสงค์ 3. วิธีการดำเนินงาน 4. ผลการดำเนินงาน 5. สรุปผลอภิปรายและข้อเสนอแนะ ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันการจัดการขยะพลาสติกเป็นปัญหาที่โลกให้ความสนใจมากๆค่ะ เนื่องจากพลาสติกใช้เวลานานในการย่อยสลาย และทำให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะขวดพลาสติกที่ถูกทิ้งอย่างไม่เหมาะสมทำให้เกิดปัญหาการสะสมของขยะที่ยากต่อการกำจัดค่ะ ดังนั้นผู้จัดทำจึงศึกษาและทดลองวิธีการสร้างไม้กวาดจากขวดพลาสติก เพื่อนำเสนอแนวทางในการนำขยะพลาสติกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาวิธีการรีไซเคิลขวดพลาสติก 2. เพื่อออกแบบและทดลองการทำไม้กวาดจากขวดพลาสติก 3. เพื่อส่งเสริมให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของการลดปริมาณขยะพลาสติก
วิธีดำเนินโครงงาน วัสดุอุปกรณ์ 1. ขวดพลาสติก 2. ไม้ไผ่ 3. ไดร์ร้อน 4. กรรไกรและคัตเตอร์ 5. ลวดและตะปู 6. เทปกาว ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. คิดหัวข้อโครงงานเพื่อนำเสนอครูที่ปรึกษาโครงงาน 2. ศึกษาและค้นคว้าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่สนใจ 3. ศึกษาการประดิษฐ์ไม้กวาดจากขวดพลาสติก 4. จัดทำโครงร่างโครงงานวิทยาศาสตร์สิ่งประดิษฐ์ไม้กวาดจากขวดพลาสติก 5. ปฏิบัติการจัดทำโครงงานไม้กวาดจากขวดพลาสติก 6. นำเสนอรายงาน 7. ประเมินผลแล้วให้ครูที่ปรึกษาประเมินผลงาน ผลการดำเนินงาน การประดิษฐ์ไม้กวาดจากขวดพลาสติกสามารถทำได้ง่าย เนื่องจากขวดพลาสติกมีรูปแปลกใหม่สามารถนำมาประดิษฐ์ได้เลยโดยไม่ต้องแต่งเติม และสามารถนำไปใช้ที่บ้านตามต้องการ เป็นการนำขยะพลาสติกกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นการลดภาวะโลกร้อน ลดปริมาณการเผาขยะทำให้ลดแก๊สมลพิษในอากาศ และเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุเหลือใช้อีกด้วย
ผลการสรุปประเมินระดับความพึงพอใจนะครับ ผู้ตอบแบบสอบถามมีจำนวน 22 คน แบ่งเป็นร้อยละ 50 นะครับ สรุปผลอภิปรายและข้อเสนอแนะนะครับ จากการที่ได้จัดทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์ไม้กวาดจากขวดพลาสติกนะครับทำให้พบว่าโครงงานที่เกิดขึ้นสามารถที่จะลดขยะที่เกิดขึ้น และนำมาทำประโยชน์ต่อยอดได้ โดยตัวโครงงานจะเป็นจุดเริ่มต้นของการนำขวดพลาสติก ที่ไม่ได้ใช้แล้วกลับมารีไซเคิลให้เกิดประโยชน์สูงสุด จากการวิเคราะห์ผู้ตอบแบบสอบถามมีความพึงพอใจสูงในความเหมาะสมกับการใช้งานที่บ้านหรือสถานที่ต่างๆ สะท้อนถึงการทำสิ่งประดิษฐ์ออกมาได้อย่างดี และมีประโยชน์ต่อการใช้งาน อย่างไรก็ตามนะครับ การพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ให้ดียิ่งขึ้น ยังต้องปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของชิ้นงาน และความพึงพอใจในภาพรวมให้ดียิ่งขึ้นครับ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ